คือคนที่สร้างเสน่ห์ให้กับผู้คนได้มากที่สุดครับรักศรัทธาเชื่อมั่นตรงไปตรงมาครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งครับกับผมก็ขออนุญาตให้การพูดแบบนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ทางการบ้านการเมืองตามกรอบของประชาธิปไตยและตามกรอบของรัฐธรรมนูญนะครับครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์รอบๆบ้านบ่าเมื่อกี้ผมแตะเรื่องยางพาราครับวันนี้ราคายางถึง140 บาทยางสดยางแผ่นก็150-60นะครับแต่ยางไม่มีครับ พื้นที่ยางของเราวันนี้กรีดยาง ไม่ถึง 15% เพราะว่ายางผลัดใบครับฝนลงมาเนี่ยทำให้ยางออกใบเร็วขึ้นทำให้พี่น้องกรีดยางได้เร็วขึ้นก่อนต้นเดือนพฤษภาคมนะครับในภาพรวม เมื่อวานเช้าก็มีเสวนาของ กองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางกับเกษตรกรในเครือข่ายสหกรณ์ของกองทุนสวนยาง ครับบ่ายก็ผมจะไปพบกับท่านพี่น้องแล้วก็ ผมก็ได้พบกับพี่น้องแล้วก็มาทานเลี้ยงกันตอนเย็นก็เชิญสมาคมยางพาราประเทศไทยมาพูดทิศทางอนาคตของยางพาราไทยโดยเฉพาะจังหวัดตรังนะครับผมประกาศเข็มมุ่งตรังเมืองยางพาราตรังเมืองพยูนตรังเมืองกีฬาตรังเมือง ของ การประชุม ครับการประชุม ก็จะผลักดันตรงนี้ไปนะครับ ยางพาราของเราเป็นพืชเชิงเดี่ยวอันดับหนึ่ง เราปลูกต้นแรกที่เมืองตรัง ขณะนี้ นำรายได้กับเรานี่ปีหนึ่งเกือบ 40,000 ล้านนะครับเกือบ 40,000 ล้านฉะนั้นการเสวนาวันหลังผมจะเอารายละเอียดมาทิศทางต่างๆแต่เชื่อมั่นว่าตราบใดที่ความต้องการของญี่ปุ่นของหนึ่งอันดับจีนเนี่ย 35% นะครับที่สั่งซื้อจากยางจากเราทั้งโลกเนี่ย รองลงมา อินเดีย 9% อเมริกา 8% ญี่ปุ่น 7% นะครับ3อันเนี่ยยังไม่เท่ากับจีนประเทศเดียวเพราะฉะนั้นจีนที่เป็นยักษ์ใหญ่เนี่ย ผลิตรถยนต์ต่อเนื่องบริษัทต่างๆที่เขาสั่งนำเข้ายางไปเนี่ยก็นำไปผลิตรถยนต์ถึง 90% คิดว่าราคาไม่น่าจะลงฮวบฮาบเหมือนคราวที่แล้ว เพราะคราวที่แล้วเกิดจากการช็อก การแปรปรวนทางการเมืองน้ำมันขึ้นราคาจีนจะรอซื้อญี่ปุ่นเกิดตระหนกตระหนักเกิดป่วนขึ้นมาเนี่ยครับราคาเลยผันผวนเอาเป็นว่าในอนาคตเนี่ยคงจะยืนอยู่มาตรฐานตราบใดที่ราคายางขึ้นเร็วไปนั้นไม่ปกติเป็นการขายล่วงหน้าจูงราคาขายล่วงหน้านะครับฉะนั้นอันนี้เราจะดูแลให้ดีที่สุดผมไปเยี่ยมโรงงานไทยหัวยางพารามาเมื่อวันจันทร์ครับเขาก็มีสต็อกอยู่500 ตัน เพราะยังชะลอระบายออกไม่ได้แต่ขณะนี้เริ่มระบายแล้ว พนักงานที่ผมไปเยี่ยม148 คนเป็นผู้หญิงสูงวัยสักก็เยอะ ยางที่เป็นก้อนๆนี่เขาน้ำหนัก 111.11 กิโลกรัมนะครับต้องชั่งต้องวัดให้ดีแล้วก็ต้องตัดยางที่เสียเป็นจุดเป็นลายออกก็ได้ความรู้ครับยางแผ่นดิบยังเก็บไว้ได้ครับน้ำยางสดมีน้อยเดี๋ยวจะมีมากขึ้น ตราบใดที่ราคายางดีเราก็ชื่นใจไปด้วยนะครับฉะนั้นใน วันอะไรครับวันพฤหัสที่ผ่านมา วันพฤหัสเช้าครับผมไปเปิด ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่เหลียงห้องเปิดการ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเรื่องเกี่ยวกับการทำปุ๋ยการทำน้ำยา EM ครับแล้วก็การทำปลูกเห็ด เกษตรกรก็มาเข้าศูนย์เรียนรู้เราเปิดศูนย์เหลียงห้องเป็นเรือนจำชั่วคราวเนี่ยให้มีภาคีกับวิทยาลัยเกษตรและศูนย์หนำควายของอาจารย์วิรัตกับอาจารย์ จำเนียนซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับก็มีคนเข้าอบรม3 วันเท่านั้นครับท่านจะมีรายได้จากการเพาะเห็ดขาย ผลิตปุ๋ยนะครับและน้ำยา EM พนักเรือนจำที่พนักผู้ต้องขังอยู่ใน นั้นเนี่ยก็เป็นคนที่นักโทษชั้นดีใกล้จะ พ้นโทษก็มาฝึกสัมมาอาชีพเดี๋ยวเรือนจำ โอกาสหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังกำลังเอา อาชีวะไปสอนในเรือนจำเพื่อให้ ได้วุฒิได้ปริญญาได้ประกาศนียบัตรนะครับเดี๋ยวจะเล่าต่อไปท่านผู้จัดการเรือนจำได้คุยกับผมแล้วครับ ในช่วงบ่ายวันพฤหัสท่านผู้ชมครับผม อยากจะนำท่านไปที่หมู่ 4 บ้านควนเลียบตำบลหนองช้างแล่นอำเภอห้วยยอดเป็นหมู่บ้านสบม.นะครับศูนย์บริหารจัดการหมู่บ้านชุมชนอย่างประณีตในกรอบของกรมพัฒนาชุมชน แต่ในส่วนของเกษตรและสหกรณ์ก็เป็นหมู่บ้านศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ผมไปเยี่ยมมา7 บ้าน โอ้โหสุดยอด ผู้ใหญ่หมู่ 4ผู้ใหญ่วิรัตนนคุณรัศมีภรรยาชื่อปราณีแม่ทำทุกอย่างทำโอท็อปด้วยนะครับ เลี้ยงกบเลี้ยงปลาสวายเลี้ยงปลาดุก ครับเสริมจากสวนยาง15 ไร่ของท่าน แล้วก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับ พาไปดูบ้านที่มีการ ปลูกผักปลูกคะน้าปลูกพริก ครับและบ้านก็สวยปลูกโกศลสองข้างทางนะครับตกแต่งสวยงามมากครับ นะครับบ้านแต่ละคนนะฮะ บ้านที่2บ้านพี่วิชัยกับพี่นัน ขายสินค้าอยู่ห้างสรรพสินค้าที่จังหวัดสุพรรณบุรีกลับมาสู่บ้านเรามีความสุขเป็นวิทยากรด้วยไปอบรมที่เรือนจำชั่วคราวไปศูนย์หนำควายไปกับผู้ใหญ่บ้านเข้าไปเป็นทีมตัวโรงเรียน3 วันนี้มาทำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องปลาเรื่องกบ ครับปลาก็มีหลายประเภทโอ้ทุกคนน่ารักที่สุด และผมก็ได้พบปะกับพี่น้องครับมีกศน.มีพระนามชนมีเกษตรลงไปเป็นทีม ผมก็เอาเรือนจำชั่วคราวเลี้ยงห้องตามไปด้วยนะครับมีกองทุนสวนยางตามไปด้วยนะครับและทุกอย่างเนี่ยจะเป็นจัดให้เข้าระบบมากขึ้นขยายไปในหมู่บ้านอื่นมากขึ้นครับ เช้าไปเรือนจำชั่วคราวเลี้ยงห้องบ่ายไปเยี่ยมพี่น้องที่ ควรเรียบเป็นบ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบโอกาสหน้าผมจะไปเยี่ยมท่านอีกเพราะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับภูมิทัศน์ทัศนียภาพ ความพอเพียงการเก็บข้อมูลรายได้ต่างๆท่านทำได้ดีมากเลยครับและลูกเต้าของ อย่างลูกเต้าผู้ใหญ่นี่ก็เป็น นักเรียนหมออยู่สงขลานครินทร์ เนี่ยน่าชื่นชมมากนะครับนั่นคนตรังนี่เมื่อได้เรียนโรงเรียนดีๆได้ผ่านไปอยู่ระดับมหาวิทยาลัยแล้วก็น่ายินดีครับน่ายินดีครับท่านผู้ฟังครับ เมื่อวันพฤหัสมันมีโปรแกรมแน่นหลายอย่าง มีการประชุมหอการค้า ครั้งที่27ด้วยเขาประชุมเลือกนายกสมาคม ก็กรรมการสมาคมก็เลือกกันใหม่ครบ2ปีท่านสลินโตทับเที่ยงก็ได้รับเลือกให้เป็นประธานหอการค้าอีกสมัยหนึ่งนะครับหอการค้าตรัง top five ของหอการค้าทั่วประเทศ ผู้ว่าการจังหวัดตรังก็ได้รับการเลือกให้เป็นผู้ว่าการจังหวัดที่ให้ความสำคัญเกี่ยวภาคเอกชนเขาให้รางวัลเราให้ความสำคัญเรื่องนี้ครับวันพุธผมไปประชุมกรุงเทพมาเรื่องหอการค้ากลับมาก็มาเล่าสู่กันฟังและผมจะเชิญประชุมกรอทุก2เดือนตอนนี้ผมจะให้สักเดือนเศษๆจะเรียกประชุมแล้ว มีมติหลายเรื่องที่จะส่งผ่านไปยังส่วนกลางให้แก้ปัญหาร่วมกันนะครับผมก็เลยพักเรื่องกรอตรงนี้ไว้เพราะว่าในปี 2015 เนี่ย เราจะเข้าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับซึ่งการสินค้าแลกเปลี่ยนกันเนี่ยคนจะเข้าไปเข้ามาจะมีมาตรฐานเดียวกันนะครับกำแพงภาษีจะถูกลดลงครับต่างๆเหล่านี้จะเป็นเรื่องสำคัญพักสักครู่ครับเดี๋ยวผมจะมาพบกับท่านในตอนสุดท้ายครับ
นี่อะไร เปลี่ยนใหม่ให้หมดพวกเราจะรวยแล้ว ได้เลขล็อกจากสลากสามตัวตรงๆน้องเอ้ย
เลขแล้วมันไม่มีหรอกมันมีแต่เลขหรอก
อย่าเชื่อจดหมายหลอกลวงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่อยากให้คนไทยถูกหลอก
อะไรเอ่ยถึงรวยก็เปลี่ยนไม่ได้
ก็เมียแกไง
ท่านผู้ชมครับ ขณะนี้สมาร์ทการ์ดหรือบัตร ประชาชนอเนกประสงค์ได้ กลับมาสู่ อำเภอต่างๆเรียบร้อยสำนักทะเบียนต่างๆของเทศบาลนครเทศบาลเมืองนะครับและอำเภอต่างๆขณะนี้มีบัตรอเนกประสงค์บัตรประชาชนอเนกประสงค์ให้บริการท่านแล้วครับ เมื่อวันที่ 14 มีนาเริ่มที่อำเภอหาดสำราญกับวังวิเศษนะครับ และขณะนี้ได้เต็มพื้นที่แล้วทางส่วนกลางทยอยส่งมาตามความจำเป็นตามสัดส่วนของอำเภอต่างๆ ก็เริ่มทำแล้วผมตรวจสอบเมื่อวันพฤหัสนี่ บริการไป 22% ละของจำนวนบัตรพี่น้องก็ทยอยไปทำได้นะครับเดี๋ยวเผื่อมีการเตรียมการการเลือกตั้งต่างๆท่านจะได้ใช้บัตรอเนกประสงค์ได้พี่น้องต้องไปเลือกตั้งนะครับ นี่มีการคัดสรรคำการกกต.ที่จะให้ส่วนกลางเป็นผู้คัดเลือกเราจังหวัดโดยกรรมการที่เขามีผู้แทนต่างๆคัดไป15ท่านจะคัดเหลือ5ท่าน บางท่านเนี่ย ไม่ได้เข้าคัดนะครับสมัครแต่ท่านไม่ได้ไปเลือกตั้งท้องถิ่นด้วยนะครับเลือกตั้งท้องถิ่นบัญชีคอมพิวเตอร์เขาจะระบุเลยว่าท่านขาดเลือกตั้งที่ไหนบ้างเพราะฉะนั้นการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เป็นเงื่อนไขในการสมัครเข้า ประกวดประชัน ในตำแหน่งสำคัญสำคัญด้วยนะครับ เอาละครับสมาร์ทการ์ดทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เรื่องยาเสพติดนะครับผมประชุมมาเมื่อวันพฤหัสก็ยังเรียนท่านนะครับว่ายังเป็นสุดยอด ของนโยบายสำคัญของรัฐบาล เราปราบปรามนะครับตอนนี้เราปราบปรามปิดล้อมตรวจค้น9ครั้งนะครับ เดี๋ยวครั้งที่10เช้ารุ่งไม่ที่ใดที่หนึ่งก็เร็วๆนี้ครับบูรณาการกันทุกฝ่าย เรายังตัดพืชกระท่อมอยู่ 2,613 ต้นนะครับในช่วง 5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทุกอำเภอไปหมดแล้วบางอำเภอก็หลายรอบทางกองร้อยอสจผมได้งบประมาณการน้ำมันไปอีกนะครับต้องทำลายถึงต้นตอให้ได้ เราจะชี้เป้าแล้วก็ทำลายท่านผู้เกียรติที่เห็นว่ามีพืชกระท่อมอยู่ที่ไหนเขียนจดหมายมาที่ผมตรงได้นะครับครับ เรากำลังเน้นเรื่องบำบัดรักษาเรียนท่านผู้ชมครับ การบำบัดขณะนี้เราบำบัดไป267คนในหลักสูตรสมัครใจบำบัดเอาบัญชีจากคุมประพฤติมาส่วนใหญ่เป็นเยาวชนนะครับ พวกนี้มีความเสี่ยงที่จะกลับเข้าไปอีกผมก็พยายามจะต้องตัดตอนไม่ให้กลับเข้าไปเอาตำรวจไปช่วยขึงขันส่งรายชื่อให้กำนันผู้ใหญ่บ้านดูแลในชุมชน ผมบอกกับเด็กเหล่านี้ว่าถ้าเกิดกลับมาอีกเนี่ยลงโทษหนักนะ ตอนนี้เรากำลังมีแผนไปอบรมที่ในชุมชน นะครับเข้าค่ายบำบัดในชุมชนที่วัดเขาปินะอำเภอห้วยยอดกับวัดเขาแก้วอำเภอสิเกา ชาวบ้านอบต.สนับสนุนอาหารงบประมาณมาช่วยในการอบรมเราจะทำแบบเข้มนะครับ2 สัปดาห์ และแบบเข้มสุดๆ45 วันกำลังทำโครงการกำลังของงบประมาณเพิ่มเติมไปครับต้องทำให้ได้ครับ1รุ่นอย่างน้อย50 คน เร็วๆนี้ผมให้ผู้บังคับการเป็นหัวเรือเลยนะครับและตั้งคณะทำงานมาดูแลเรื่องนี้กับศูนย์ ต่อสู้เอาชนะยาเสพติดจังหวัดตรังและจบรมในวิทยาลัยมหาดไทยเนี่ยนะครับที่กองร้อยอสจ เราจะมีการฝึกงานให้ด้วยผมจะไปฝึกที่เรือนจำเหลียงห้องจะไปฝึกที่ เอาสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานมาสอนเอากศน.มาสอนครับ เรื่องยาเสพติดต้องทำครบวงจรครับสำหรับการบำบัดรักษาที่เราทำไปเนี่ย อาจจะไม่เต็มลูกสูบนักแต่ต้องทำต่อเนื่องต้องทำครับร่างการป้องปรามครับ เกมส์บ้านพักขอเช่าบ้านเช่าหอพัก เราจะต้องตามถึงลูกถึงคน ครับการมั่วสุมต่างๆอบายมุขกับยาเสพติดนี่ของคู่กันนะครับของคู่กันเราปิดล้อมตรวจค้นมากเจออาวุธเนี่ยเอาไป เข่นฆ่ากันเราก็ลดตัวนี้ได้เพราะฉะนั้นคดีอาชญากรรมลดลงเมื่อเราออกปิดล้อมตรวจค้นบ่อยนะครับอันนี้ต้องขอบคุณทางตำรวจที่ทำงานอย่างแข็งขันนะครับเราแลกเปลี่ยนข้อมูลกันตลอด เจ้าที่ตำรวจที่ทำไม่สวยงาม เขาลงโทษไล่ออกแล้วครับไล่ออก ครับและลงโทษทางวินัยด้วย เจ้าที่ของรัฐนะครับ ตามถึงหมดนะครับไม่ว่าจะฝ่ายไหนภาคไหนครับฉะนั้นขอเรียนเตือนท่านนะครับประกันความเสี่ยงตรงนี้ไว้เรื่องยาเสพติดสุดท้ายนะครับ งานพิธีช่วงนี้จะมีวันที่31มีนาคมวันที่ระลึกเจษฎาบดินทร์ของรัชกาลที่1นะครับรัชกาลที่1รัชกาลที่1จะมีกิจกรรมวันข้าราชการพลเรือนในวันที่1เมษายนเย็นวันที่1เมษายนวันสถาปนากระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับ เราจะมีรัศดาเทิดรัฐจักรีวงศ์เปิดกิจกรรมรัศดาเทิดรัฐจักรีวงศ์ปีนี้ที่จวนผู้ว่าการจังหวัดโบราณสถาน เมื่อวานก็มีนักเรียนสถาปัตย์เข้าไปดีไซน์ภาพที่จวนผู้ว่าการจังหวัดจวนของประชาชนนะครับพี่น้องไปชมได้ติดต่อผ่านสารกลางครับวันที่1แต่งชุดย้อนยุคชุดไทยชุดตาปะแตนนะครับ ใส่ผ้าม่วง ไปนะครับผู้ชายผู้หญิงก็ผ้าปะเต๊ะผ้าสรงที่เป็นชุดไทยๆร่วมงานรัศดาเทิดรัฐจักรีวงศ์นะครับมีการฉาย VCD มีดนตรีไทยๆนะครับมีการทานร้านอาหารเราคิดว่าคนจะไปสัก 200-300 คนนะครับก็จะทำร้านอาหารเป็นซุ้มไว้ให้เข้าบรรยากาศย้อนยุคมากที่สุดครับและเดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมมาเล่าอีกหลายอย่างในรัศดาเทิดรัฐจักรีวงศ์3 เมษาแข่งเรือที่กันตังอยู่ในรัศดาเทิดรัฐจักรีวงศ์ด้วยพฤษภาคมวิวาใต้ร่มยางพารานะครับเกษตรจะจัด ก่อนช่วงเปิดกรีดยางเรามาร่วมระลึกถึงพญารัศดาและเราจะสร้างวิถี ยางให้เป็นวิถี Kontrang ด้วยกิจกรรมวิวาใต้ร่มยางพารา ท่านผู้ชมท่านฟังครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับเสาร์หน้าผู้ว่าอาสาผู้ว่ามาแล้วพบกับท่านผู้ว่าอาสางานทางวิทยุครับบ่ายโมง 96.91.25 ครับสวท วันนี้ผมไมตรีสุดขอลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ